ส่วนช่วงเย็นวันนี้เราเริ่มต้นกันที่เรื่องราวนี้กันก่อนนะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือผบ.ตร.ครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์อำลากำลังพลตำรวจนครบาลเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการแล้วก็ยังฝากไปถึงรุ่นน้องนะครับทำงานเพื่อแก้ปัญหาอย่าท้อเรื่องของตำแหน่งบางครั้งอาจจะไม่สมหวังต้องมองให้เป็นบวกครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับสำหรับบุคคลสำคัญท่านนี้ก็วันนี้
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด กันยายนแล้ว
ค่ะ
วันพฤหัสบดีก็น่าจะเป็นฤกษ์งามยามดีนี่นะครับท่านก็เริ่มที่จะเข้าสู่พิธีการในการที่จะอำลาตำแหน่งนะครับหรือว่าการเกษียณอายุราชการวันนี้ช่วงสายๆนะครับเวลาประมาณ สิบโมงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางตรวจเยี่ยมข้าราชการตำรวจ โดยมีพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผบชน คณะผู้บังคับบัญชาตำรวจนครบาลกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการตำรวจจราจรร่วมให้การต้อนรับณกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน สำหรับการตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เป็นการตรวจเยี่ยมเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน.ครับและยังเป็นการตรวจเยี่ยมในโอกาสที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านจะเกษียณอายุราชการและอำลาชีวิตข้าราชการตำรวจนั่นเองครับ โดยกองเกียรติยศตั้งแถวให้การต้อนรับและแสดงความเคารพ จากนั้นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เข้ากราบสักการะพระพุทธรูปประจำกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะเดินตรวจแถวกองเกียรติยศครับ จากนั้นได้เป็นประธานในการประชุมและพบปะกำลังพลของตำรวจนครบาลภาคต่างๆโดยได้นำปัญหาการปฏิบัติงานทั้งปัญหายาเสพติดปัญหาภัยอาชญากรรมในรูปแบบต่างๆปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนตั้งแต่สมัยยังดำรงตำแหน่งในบชน.จนถึงปัจจุบันด้วยนะครับมาถ่ายทอดให้กับกำลังพลเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาที่มารอให้การต้อนรับในพิธีตรวจเยี่ยมครั้งนี้แล้วให้นำปัญหาและแนวทางในการแก้ไข นะครับไปถ่ายทอดสู่ผู้ใต้บังคับบัญชาต่อไปเพื่อให้การปฏิบัติงานของตำรวจนครบาลมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ พร้อมทั้งยังได้มอบเหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นตรร้อยแปดปีให้แก่ผู้บังคับบัญชาตำรวจนครบาลภาคต่างๆนะครับเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่หลังจากนี้ต่อไปด้วยครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่าตลอดระยะเวลาการทำงานที่ผ่านมาท่านเองก็มีความผูกพันกับตำรวจและก็โดยเฉพาะกับความเป็นตำรวจนครบาลเป็นอย่างมากซึ่งก็ได้ร่วมปฏิบัติการในหลายเหตุการณ์ร่วมด้วยวันนี้จึงเป็นการเดินทางมาให้กำลังใจและก็กล่าวอำลาเนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการอยากให้ตำรวจนครบาลทุกท่านมีความภาคภูมิใจถึงแม้ว่าจะเป็นนะฮะตำรวจนครบาลงานอาจจะหนักหน่อยแต่ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้ถือว่าทำความดีเพื่อพี่น้องประชาชนนั่นเองครับนี่นะครับหนึ่งปีที่ผ่านมาของการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็เส้นทางการทำงานของบิ๊กเด่นนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านก็ผ่านงานที่บชน.หรือกองบัญชาการตำรวจนครบาลมาด้วยแล้วก็ครั้งครั้งนี้นะครับคนที่นะครับเดินเคียงข้างนะฮะของท่านนี่นะครับก็คือผบชน.คนปัจจุบันพลตำรวจโททิติแสงสว่างนั่นเองเพราะฉะนั้นการเดินทางมาพบกำลังพลที่บชน.ในครั้งนี้แน่นอนสำคัญอย่างมากท่านก็ได้มีการถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาแล้วก็ให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับ
จริงๆวันนี้ก็มาขอบคุณนะครับและชมเชยการทำงานของตำรวจนครบาลเพราะว่าตำรวจนครบาลเนี่ยมีภารกิจ ถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญแล้วก็มากที่สุดนะครับถือว่าเป็นหน่วยงานที่ต้องทำงานหนักนะครับมาโดยตลอด โดยเฉพาะในในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้ก็ถือโอกาสว่า ในฐานะที่ตั้งแต่ทำงานเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่รับผิดชอบงานด้านมั่นคงด้วยแล้วก็ เป็นรองผบ.ตร.นะครับแล้วก็เป็นผบ.ตร.เนี่ยก็ได้ทำงาน เอ่อแล้วก็ได้ ควบคุมได้มาร่วมปฏิบัติด้วยนะครับในหลายเหตุการณ์ซึ่งก็ได้รู้ว่า ทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาขอบคุณแล้วก็มาให้กำลังใจแล้วก็ ถือว่าเป็นหน่วยงานที่ผมได้มีรับชีวิตราชการนานที่สุดละนะ ตั้งแต่เป็นรองสารวัตรแล้วก็เป็นจนถึงผู้บังคับการเนี่ยจะอยู่นครบาลซะส่วนใหญ่นะครับซึ่ง วันนี้ก็ถือโอกาสมาอำลาหน่วยแล้วก็ได้มาให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานต่อไปนะครับว่าเป็นตำรวจนครบาลเนี่ย ถึงแม้ว่าจะงานหนักนะก็อยากให้ภาคภูมิใจเพราะว่า เอ่อ เป็นถ้าเรามีทัศนคติที่ดีแล้วเนี่ยเราจะทำงานโดย ไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะถือว่าเป็นการทำงานที่ เป็นโอกาสที่เราจะ ทำความดีให้กับพี่น้องประชาชนนะครับก็ เชื่อว่า ตำรวจนครบาลยุคนี้ก็เป็นผู้ที่ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งทุกทุกนายนะครับคือก็ต้องคือไม่ไม่ถือว่าแก้ไขแล้วกันนะครับถือว่า ต้องพัฒนา ศักยภาพตัวเองให้ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าการเป็นตำรวจเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะเพิ่ม กำลังพลเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าความคาดหวังของพี่น้องประชาชนก็ดี รัฐบาลก็ดีเนี่ยซึ่งทุกรัฐบาลก็จะคาดหวังการทำงานให้กับของตำรวจด้วยนะครับฉะนั้นเราต้องบูรณาการกำลังให้ดีนะครับทำคนน้อยเป็นคนมากแล้วก็พยายามประสานบูรณาการให้ดีผมเชื่อว่าการประสานบูรณาการให้ดีเนี่ย ร่วมมือกันทำเนี่ยไม่ใช่ต่างคนต่างทำเนี่ยก็จะทำให้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาเหลือเก้าวันจะเกษียณอายุราชการนะก็ก็ได้วันนี้ก็ถือว่าได้ ได้ให้กำลังใจตำรวจนะครับให้ ซึ่งถือว่าเป็น เอ่อเป็นข้าราชการที่ทำงานหนักนะครับต้องยอมรับว่าทำงานหนักโดยเฉพาะ ผมอยู่มาหลายหน่วยแล้วนครบาลก็ถือว่าหนักที่สุดแล้วนะครับก็วันนี้ก็ มาพูดขอบคุณแล้วก็มา ให้คำแนะนำต่างๆข้อคิดต่างๆที่จะให้ทำให้การทำงานเป็นไปตามความคาดหวังของทุกทุกคนโดยเฉพาะของพี่น้องประชาชนนะครับจะได้ได้รับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับ ได้สิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ต่างคนต่างก็คิดว่า คงต้องมีการปรับตัวตามโลกออนไลน์ซึ่งว่าโลกออนไลน์เนี่ยถ้ามีภาพอะไรออกไปเนี่ยคนก็จะคาดหวัง หรือว่าเห็นภาพอะไรไม่ดีก็จะมาโจมตีนะครับฉะนั้น เราต้องทำงานภายใต้ การเหมือนกับการสอดส่องดูแลโดยโลกโซเชียลนะครับก็เป็นต้องสิ่งที่ ต้องระมัดระวังต้องพึงระวังนะครับซึ่งอันนี้ก็ผมก็เชื่อว่าณขณะนี้ตำรวจนครบาลก็ทำได้ดีมากครับ